ข่าวด่วน สี่ ธนาคารใหญ่ปิดระบบชั่วคราว การใช้งานธนาคารออนไลน์ และ ATM จะไม่สามารถใช้ได้ในเวลา หก ชั่วโมงต่อมา แต่ทำไมถึงเกิดขึ้น อ่านต่อไปนี้เพื่อรู้รายละเอียด สี่ ธนาคารใหญ่ปิดระบบ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคารเกียรตินาคินคินภัทรได้ปิดระบบการใช้งานแอปธนาคาร ATM บัตรเดบิต และบัตรเครดิตในเวลา หก ชั่วโมงเต็มตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งล่วงหน้า ธนาคารกรุงเทพได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะปิดระบบชั่วคราวเพื่อปรับปรุงระบบในเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้การใช้บริการธนาคารออนไลน์และ ATM ของลูกค้าธนาคารและลูกค้าต่างธนาคารไม่สามารถใช้ได้ประกอบด้วยการฝาก โอน ถอนเงิน และการใช้บริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัตรเดบิตและบัตรเครดิต ธนาคารอื่นๆ ที่จะปิดระบบ ธกส จะปิดระบบ ATM ซี ดี เอ็ม ชั่วคราวในวันเดียวกันเพื่อปรับปรุงระบบในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกาสามสิบนาทีส่วน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจะปรับปรุงระบบโมบายแบงกิ้งและอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา ซึ่งจะส่งผลให้บริการต่างๆ ไม่สามารถใช้งานได้ ธนาคารเกียรตินาคินคินภัทรก็จะปิดระบบในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา โดยจะส่งผลต่อการใช้งานบริการต่างๆ แนะนำการจัดการ ลูกค้าทุกท่านจะต้องวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้า เพราะระยะเวลาที่ระบบปิดอาจส่งผลกระทบต่อการใช้บริการธนาคารออนไลน์ และ ATM อย่างมาก ทั้ง สี่ ธนาคารได้แจ้งขออภัยในความไม่สะดวก และแนะนำลูกค้าทุกท่านที่จะทำธุรกรรมให้วางแผนล่วงหน้า แต่ทำไมธนาคารต้องปิดระบบชั่วคราว มีหลายสาเหตุที่เป็นเหตุผลของการปิดระบบชั่วคราว เช่นการปรับปรุงระบบ การพัฒนาระบบใหม่ หรือการแก้ไขปัญหาทางเทคนิค ซึ่งเป็นกระบวนการที่จำเป็นเพื่อให้บริการของธนาคารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ก็สามารถสร้างความไม่สะดวกให้กับลูกค้าได้ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การปิดระบบชั่วคราวอาจส่งผลกระทบต่อการใช้บริการธนาคารออนไลน์ และ ATM อย่างกว้างขวาง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ลูกค้าควรจัดการวางแผนล่วงหน้าเพื่อป้องกันการสะดุดในการทำธุรกรรมทางการเงิน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปิดระบบชั่วคราวของธนาคาร คิดว่ามันสะดวกหรือไม่สะดวก มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบของธนาคาร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของบทความนี้ มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและปรับปรุงบทความนี้ให้เป็นที่สมบูรณ์แบบกันเถอะ